ดวงคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ คลิปนี้นะครับเราจะดูในเรื่องของพื้นดวง มีทั้งความรักการงาน การเงิน โชคลาภสุขภาพ และเลขมงคล Lucky Number เสริมดวงให้ทุกคนเลย เรามาดูดีกว่าว่าในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง
สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ดูซิว่า พื้นดวงจะเป็นอย่างไรนะครับ ดูซิอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความสมหวังที่เกิดจากความคิดเกิดจากการวางแผนของเราในอดีตของเราเนี่ยนะมันเจอหลายๆอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องคิดทำให้เราต้องวางแผนเรื่องราวต่างๆให้เกิดความสำเร็จที่ดีมากขึ้นนะครับเรื่องต่างๆมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะวางแผนชีวิตของตัวเราอย่างไรแล้วก็ให้เกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีอย่างไรมากกว่านะในเรื่องของความตั้งใจในเรื่องของความที่เราต้องเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆด้วยความรู้สึกที่ดีด้วยความรักความศรัทธากับสิ่งที่มันบังเกิดความสำเร็จจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับปัจจุบันเป็นอย่างไรนะปัจจุบันไพ่ขึ้นว่าสิ่งที่เรา คิดหรือว่ามีการวางแผนในอดีตเนี่ยนะมันเริ่มมีคนมาช่วยเหลือนะในเรื่องของการกระทำต่างๆไพ่ขึ้นว่าให้เราเร่งทำในสิ่งที่เราคิดทำในสิ่งที่เราตั้งใจเนี่ยจะเกิดความสำเร็จที่ดีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้เราคิดแล้วก็ตัดสินใจแล้วลงมือทำในปัจจุบันให้ดีก็แล้วกันนะครับอนาคตไพ่ขึ้นว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเราก็ทำต่อไปมันนำมาสู่อนาคตที่ดีด้วยนะครับนำมาสู่ความสำเร็จที่เราตั้งใจเอาไว้ได้ด้วยนะเรื่องของความสำเร็จนะไพ่ขึ้นว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะต้องตั้งสติแล้วก็ใช้ปัญญาของเรานี่แหละความรู้ความสามารถทักษะทุกสิ่งทุกอย่างให้บังเกิดผลสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเรามาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับคนโสดเป็นอย่างไรในช่วงนี้ดูซิ ในเรื่องของคนโสดนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปิดกั้นความรู้สึกตัวเองนะในเรื่องความรักมันยังไม่ค่อยได้เห็นถึงความได้รับขนาดนั้นนะไพ่ขึ้นว่าการที่เราเก็บซ่อนความรู้สึกการที่เราเก็บตัวในช่วงนี้ก็จะดีนะครับในเรื่องของการที่เรารู้จักหัวใจตัวเองรู้จักความรู้สึกตัวเองและเราจะมีความรักที่ดีในอนาคตอย่างไรนะในปัจจุบันถึงแม้ว่าเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นก็ไม่เป็นไรแต่เป็นการที่เราสร้างความฝันสร้างความรักที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเป็นแบบไหนเรารักคนแบบไหนเราชอบคนแบบไหนสเปคแบบไหนนะเราก็สร้างแรงดูดที่ดีก็แล้วกันในเรื่องของความรักมันก็เป็นสิ่งที่เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับความรู้สึกตัวเอง ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะเราก็ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากสร้างความสุขให้บังเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเราเป็นอันดับแรกจะดีสุดเลยนะครับดูเรื่องของคนมีคู่ดีกว่านะครับคนมีคู่เป็นอย่างไร ในเรื่องของคนมีคู่ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจให้มันตรงกันเรื่องของสิ่งที่มันผ่านมาก็ปล่อยให้มันแล้วแล้วกันผ่านกันไปนะครับการสร้างความรักให้บังเกิดขึ้นผ่านในเรื่องของอดีตผ่านในเรื่องของมุมมองผ่านในเรื่องของความรู้สึกซึ่งมีซึ่งกันและกันนะครับอย่าเก็บความรู้สึกอย่างเดียวจงบอกจงพูดและใช้เหตุผลอย่าใช้แต่อารมณ์นะเรื่องความรักมันจะค่อยๆประคับประคองไปที่ทางที่ดีมากขึ้นนะครับก็ไม่ได้แย่อะไรแต่อยู่ที่ว่าเราจะพูดคุยกันมากน้อยแค่ไหนมากกว่าในเรื่องของความรักนั่นเอง เรามาดูในเรื่องของการงานดูซิว่าคนที่กำลังหางานในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่กำลังหางานไพ่ขึ้นในเรื่องของโอกาสที่มันเข้ามานะครับแต่มันก็อาจจะต้องใช้แรงกายแรงใจความรู้ทักษะทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอย่าไปมองว่าเราไม่มีนะครับอย่าไปมองว่าเราไม่ได้อย่าไปมองว่าเราไม่มีความสามารถอย่าดูถูกดูแคลนตัวเองจนเกินไปเรามีความรู้มีความสามารถเดิมอยู่แล้วแต่บางทีเราอาจจะมองในมุมแคบๆนะครับมองในมุมนึงมุมใดมุมหนึ่งเท่านั้นนะดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความพยายามของเราไม่ได้ก็พยายามต่อและจะเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีมากขึ้นด้วยการกระทำของตัวเราเองไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากนะครับเราดูซิว่าเราจะสร้างแรงดึงดูดอย่างไรนะครับให้เกิดงาน และประสบความสำเร็จที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในเรื่องของการสร้างแรงดูดนะครับการสร้างโอกาสเพิ่มโอกาสในเรื่องของงานเนี่ยนะไพ่ขึ้นในเรื่องของความรู้ความสามารถในช่วงนี้การจะต้องหาคนคุยนะหาคนคุยนี่หมายถึงเรื่องของการที่สร้างเพิ่มโอกาสจาก ผู้คนรอบข้างใกล้ตัวนะจะช่วยชักพานำพาในเรื่องของงานของเราเนี่ยให้มีโอกาสมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องโอกาสต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองเห็นโอกาสเหล่านั้นอย่างไรเราด้วยความรู้ด้วยความสามารถของตัวเรานะมันจะทำให้มีเป็นแรงดึงดูดในเรื่องของงานที่มันจะมีเข้ามาด้วยความรู้ด้วยทักษะด้วยความสามารถของตัวเรานี่แหละไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากทุกอย่างมันบังเกิดความสำเร็จได้นะครับไพ่ขึ้นเป็นพระอาทิตย์เนี่ยนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เรามีจิตใจที่มั่นคงมีจิตใจเข้มแข็งและรวมไปถึงเรื่องของการที่ใครอยากจะไปสอบข้าราชการใครอยากไปสอบเกี่ยวกับข้าราชการต่างๆเนี่ยมีโอกาสได้ด้วยนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับทักษะเฉพาะแล้วก็การเรียนรู้เพิ่มเติมและการสู้ต่ออย่าไปยอมแพ้และการที่เราได้มีการปรึกษาหารือกับผู้คนนะทำให้เราได้ความรู้ทักษะใหม่ๆหรือมุมมองใหม่ๆจะช่วยทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่มีงานนะสำหรับคนที่เป็นพนักงานหรือราชการในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ในเรื่องของงานในช่วงนี้อาจจะเบื่อหน่อยๆนะอาจจะเป็นในเรื่องของการที่จะต้องค่อยๆตัดสินใจ ค่อยๆดูในสิ่งที่เป็นในเรื่องของเบื่อสังคมเบื่อคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานอะไรแบบนี้มันค่อนข้างรู้สึกต้องปลงกับเรื่องที่มันผ่านๆมาใครไม่ดีเราก็เก็บจดบันทึกเอาไว้ในใจก็เพียงพอนะครับไม่ต้องไปคิดร้ายอาฆาตแค้นอะไรใครนะในเรื่องของสิ่งที่ใครทำต่อเราก็ปล่อยมันไปเพราะไปคือว่ามันจะเจอความพัวพันเกี่ยวกับเรื่องคนเนี่ยค่อนข้างมากแต่คนหวังดีมันก็มีผู้ใหญ่ที่หวังดีกับเราก็มานะแต่เพียงแค่ว่าเราต้องเลือกที่จะมองเลือกที่จะคิดเลือกที่จะปรับใจตัวเรามากกว่าเพื่อจะให้บังเกิดความก้าวหน้าในชีวิตของตัวเราจะดีกว่านะวางแผนชีวิตให้ดีดีกว่าเราไปนั่งโกรธนั่งเกลียดใครนะไม่งั้นมันจะเกิดความเบื่อหน่ายในเรื่องของการงานนั่นเองต้องระวังให้ดีนะครับในเรื่องของการที่สำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานในจังหวะในช่วงนี้ มีจังหวะดีหรือเปล่านะที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานในดูซิ สำหรับคนที่คิดว่าจะอยากเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานในช่วงนี้ถามว่าเออมันเป็นจังหวะที่ดีหรือเปล่าจะเป็นจังหวะที่ต้องทบทวนมากกว่านะครับเออมันเป็นเรื่องของการที่เราต้องดูจังหวะให้ดีนะเพราะจังหวะในช่วงนี้มันยังไม่ถึงขั้นแบบดีเต็มร้อยเท่าไหร่กับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในช่วงนี้นะครับมันเป็นการที่เราต้องเตรียมความพร้อมหากมันตัดสินใจผิดพลาดมันมีโอกาสเจ็บหนักเหมือนกันนะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในช่วงจังหวะนี้สิ่งสำคัญคือการต้องศึกษาแล้วก็ดูในเรื่องของจังหวะดูในเรื่องของความเป็นไปได้ความเจริญก้าวหน้าของตัวเราต้องคิดเยอะๆก่อนจะดีกว่าที่จะเปลี่ยนแปลงอ่ะเราดูในฝั่งที่จะถ้าไม่เปลี่ยนแปลงล่ะ ไพ่ขึ้นว่าไม่เปลี่ยนแปลงมันก็อาจจะมีความทุกข์ร้อนแต่เป็นเรื่องของใจมากกว่าแต่ส่วนเรื่องของงานมันยังพอที่จะผ่านพ้นและไปได้กับความรู้กับความสามารถกับสิ่งที่เราเป็นนะเพียงแค่ว่าต้องศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในเรื่องของหน้าที่การงานที่ทำปัจจุบันมันยังพอไปต่อได้ขึ้นอยู่กับทักษะพิเศษเฉพาะที่จะเกิดความก้าวหน้าที่เราสามารถต้องเพิ่มเติมในปัจจุบันให้ดีแล้วเนี่ยหากเรารู้สึกไม่ไหวรู้สึกอึดอัดกับผู้คนเนี่ยให้เราดูจังหวะให้ดีก่อนก็แล้วกันอย่าเพิ่งทำณตอนนี้จังหวะในเดือนนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นเราค่อยๆวางแผนจากตอนนี้และ ดูซิว่ามีงานไหนโอเคกับเรามีงานไหนที่มันเป็นความก้าวหน้าที่ดีศึกษาก่อนแล้วก็หาคนมาช่วยเหลือเราในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนั่นเองครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะธุรกิจส่วนตัวเป็นอย่างไรดูซิ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวไพ่ขึ้นเป็นเกี่ยวกับสัญญานะเกี่ยวกับการธุรกิจ ติดต่อสื่อสารกับผู้คนแล้วก็การที่เราต้องมีการชั่งน้ำหนักในเรื่องของความคิดการตัดสินใจหลายๆอย่างที่บังเกิดขึ้นในปัจจุบันนะมีการเชื่อมโยงกับนักธุรกิจอื่นๆหรือว่าการลงทุนต่างๆการกระทำในปัจจุบันให้ดีแต่ถามว่ามันสำเร็จไหมไพ่ขึ้นเป็นความสุขแล้วก็สำเร็จขึ้นเป็นพระพิฆเนศหมายถึงเรื่องของความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับตัวเรามากขึ้นและอยู่ที่ว่าเราจะมองในมุมไหนเราจะทำจัดการอย่างไรในเรื่องของการปรับนะแล้วก็เปลี่ยนแปลงทำให้ดีทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะ มีการจัดการจัดสรรอย่างไรแล้วก็ทำให้บังเกิดผลสำเร็จในสิ่งที่มันจะเป็นอย่างไรมากกว่านะขึ้นอยู่กับว่าเราต้องค่อยๆเป็นค่อยไปกับธุรกิจในปัจจุบันและมันจะเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีได้ด้วยนะครับอ่ะดูซิว่าเราจะ ลงทุนเพิ่มดีไหมนะในเรื่องของธุรกิจของเรานะครับหรือไม่ดีกันแน่อ่ะดูซิอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของการลงทุนต่อสามารถทำได้นะไพ่ขึ้นเป็นเงินเลยค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะครับแต่ก็เป็นการต้องคิดกันใหญ่ต้องตัดสินใจดีๆก็แล้วกันเพราะว่าในเรื่องของการตัดสินใจที่จะได้รับในเรื่องของโอกาสนะในเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพของแต่ละบุคคลด้วยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่เราทำได้นั่นแหละมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นแต่ว่าการเตรียมความพร้อมการรอบคอบนะแล้วก็การคิดเยอะๆเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้ไม่เกิดความผิดพลาดมากกว่าในเรื่องของการลงทุนเพิ่มในห่วงช่วงนี้นะครับหากเราไม่ลงทุนล่ะ ไม่ลงทุนมันเกิดความเสียดายเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่มันเข้ามาที่เราสามารถทำได้ด้วยแล้วก็ดึงดูดให้เราเนี่ยได้เงินได้ทรัพย์เพิ่มขึ้นในอนาคตด้วยซ้ำไปดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากแต่ก็ต้องรอบคอบให้ดีก็แล้วกันเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะ ไม่เต็มที่กับมันแล้วก็มีการจัดการเรื่องต่างๆให้เรียบร้อยในปัจจุบันในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวของเราเรื่องของสิ่งที่เราทำในปัจจุบันไม่ให้เกิดปัญหามากกว่านะแล้วเนี่ยการที่ไม่ไปทำมันเกิดความเสียดายนั่นเองนะครับแล้วก็มันเหมือนมันปล่อยให้มันสูญเปล่าไปในปัจจุบันซึ่งอนาคตมันอาจจะไม่ได้ทำสิ่งที่มันเกิดโอกาสในปัจจุบันที่มันบังเกิดทรัพย์บังเกิดเงินให้กับตัวเราในเรื่องของธุรกิจนั่นเองครับ เรามาดูในเรื่องของ การเงินกันบ้างนะครับการเงินเป็นอย่างไรในช่วงนี้ดูซิ การเงินอยู่ในช่วงที่มันสานต่อมากกว่าอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงที่จะได้เงินได้ทองเพิ่มขึ้นในอนาคตซึ่งในปัจจุบันมันอาจจะต้องมีการจัดการนะบริหารจัดการการเงินของตัวเราให้ดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการปรับนะเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเรื่องของหนี้สินต่างๆเรื่องของการลงทุนก็ดีทำจะเริ่มที่จะสำเร็จมากขึ้นในปัจจุบันและมันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่เราต้องค่อยๆจัดการจัดสรรในปัจจุบันให้มากยิ่งขึ้นนะนำมาสู่อนาคตที่อยู่แล้วในเรื่องของการเงินเพราะมันเกิดความเปลี่ยนแปลงและไพ่คือเป็นฟรีแลนซ์หมายถึงเงินที่มันจะเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับรู้ซิว่าเงินจะมาจากช่องทาง อะไรบ้างนะครับเรื่องอะไรบ้างดูซิ สำหรับช่องทางแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นการเริ่มต้นที่จะทำธุรกิจใหม่ๆหรือว่าเงินเสริมงานเสริมต่างๆที่เราสามารถทำได้เกิดจากศักยภาพส่วนตัวนะบางคนอาจจะมีความสามารถเกี่ยวกับการ รีวิวสินค้าหรือว่าการเกี่ยวกับเครื่องสำอางถ้าเป็นคุณผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงการทำออนไลน์อะไรต่างๆก็จะช่วยทำให้ได้เงินเพิ่มมากขึ้นนะไพ่ขึ้นว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่เราสร้างเงินสร้างทองนะทั้งออนไลน์และทั้งไม่ออนไลน์เลยนะมันเป็นการที่เราอาจจะค้าขายเราอาจจะ ขายของที่เรามีเดิมอยู่แล้วด้วยความรู้ความสามารถที่เรามีเดิมและนำไปส่งต่อให้เกิดเงินเกิดทรัพย์มากยิ่งขึ้นก็ทำให้มันได้เงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่ะดูซิช่องทางต่อมาช่องทางต่อมาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการ ทำในเรื่องของธุรกิจเดิมๆที่เรามีอยู่นะก็ทำให้เรียบร้อยทำให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมไพ่คือว่ามันเป็นการที่เราต่อเติมแล้วก็มีการประกาศถึงความรู้ความสามารถเรื่องงานที่เราทำอยู่เดิมอยู่แล้วหรือธุรกิจที่เราทำเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันเป็นการที่เราต่อยอดธุรกิจและให้คนเห็นเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเป็นการส่งต่อทำให้ธุรกิจของตัวเราเนี่ยมันมีความปังเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้เงินมากขึ้นกว่าเดิมกับเงินที่มันเข้ามาและเกิดจากความรู้เกิดจากความสามารถของตัวเราที่สรรสร้างได้ดังนั้นแล้วเนี่ยช่องทางการเงินสามารถที่จะทำได้ทั้งสองทางเลยแต่ก็ต้องแบ่งเวลาจัดสรรเงินให้ดีก็แล้วกันนะครับ ในเรื่องของโชคลาภดูสิว่าจะมีโชคลาภเข้ามาไหมในช่วงนี้ ในเรื่องของโชคลาภไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการกระทำมากกว่าที่จะได้เรื่องโชคลาภเรื่องของหวยเรื่องของตัวเลขขนาดนั้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ขึ้นเป็นการทำบุญเยอะๆในห่วงช่วงนี้จะเสริมโชคลาภของเรานะครับให้บังเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็ในช่วงนี้อาจจะต้องไปเสริมดวงนะกับ พระราหูนะแล้วก็พระตรีมูรตินะครับเป็นพลังงานในการที่เราต้องบริจาคแล้วก็ให้ทานแล้วก็รักษาศีลแล้วก็เจริญจิตภาวนานิดนึงเพื่อจะเสริมพลังงานของตัวเราเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นเรื่องของโชคลาภก็จะส่งเสริมให้เราเนี่ยมีพลังงานที่ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดูในเรื่องของสุขภาพดีกว่านะครับสุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง สุขภาพไพ่ขึ้นระวังป่วยเหมือนกันนะเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่ป่วยค่อนข้างหนักเหมือนกันแต่ว่าหากดูแลดีเนี่ยไม่เป็นอะไรมากนะครับไพ่ขึ้นว่าต้องเตือนตัวเองว่าในการดูแลรักษาสุขภาพ ทั้งร่างกายหากใครยิ่งมีโรคประจำตัวเนี่ยโรคประจำตัวเก่าๆก็จะกลับมาได้ด้วยนะครับมาทำให้ร่างกายของเรามันปั่นป่วนนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะป่วยหนักนอน นอนแบบไม่ค่อยสบายเนี่ยต้องระวังให้ดีเพราะขึ้นว่ามันเกิดจากความเครียดสะสมด้วยมันเกิดจากการที่เราไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพมากนักซึ่งมันมีความเป็นไปได้ที่เราจะพบเจอณอาการป่วยในในช่วงที่เราจะต้องดูแลร่างกายให้ดีในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่เตือนอะไรบ้างไหนดูซิ ในเรื่องของไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าปีขานนะหมายถึงความกล้าหมายถึงสิ่งที่เราต้องใช้ในเรื่องของความรู้ความสามารถความเก่งกาจของตัวเราเพื่อจะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ในเรื่องของสิ่งที่เราทำอย่าไปคิดเยอะคิดมากให้ลงมือทำอย่างเต็มที่วางแผนให้เพียบพร้อมและไม่ให้เกิดปัญหาที่มันมากยิ่งขึ้นลุยไปต่อเรื่องของความสำเร็จจะอยู่เคียงข้างคุณแน่นอนนะครับเป็นพลังใจให้ก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยและกด subscribe ถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับดวงจะดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ
เลขมงคลของคนเกิดวันอาทิตย์ดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขสามเลขเก้านะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเลขสี่เลขสองนะครับเลขสี่เลขสองเลขสามเลขเก้าถือว่าเป็นเลขมงคลของเราในช่วงนี้นะเสริมเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เสริมในเรื่องของความสุขความสงบในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของจิตใจที่มีความสงบจิตใจที่เราได้รับพลังงานที่ดีจากเลขมงคลเหล่านี้นำเลขเหล่านี้เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์นะเอาไว้หลังโทรศัพท์จดใส่กระดาษเล็กก็ได้นะครับหรือทำไปวอลเปเปอร์ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับก็เป็นพลังใจให้นะครับ